สบายดีเด้อเบอรทุกคนคลิปนี้กับบมีอย่างไรเนาะมาเห็ดเมนูเพื่อสุขภาพเนอะอาะยำสลัดหลาวเนื่องในโอกาสปีใหม่หรือว่าวันสงการขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเฮงเฮงปัฒนาสิ่งใดขอให้ได้แต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้ออันนี้เฮามาเห็ดน้ำยำสลัดกันเลยเนาะเฮาขวดน ซ้นหมูก่อนเนาะเจียวกระเทียมแล้วก็ขว้าซ้นหมูให้มันสุกขว้ให้มันสุกแล้วแล้วก็จังหน่อยก็เอาไข่เหลืองนะที่ว่าเ่าต้มเนาะห่าต้มแล้วเ,าเว่ามันแยกไข่ขาวกับไข่เหลืองออกเ่าเอาไข่เหลืองมาบดมุนๆแล้วเ่าเอามาขว้ใส่กับซ้นหมูพะว่าเ่าวใส่เห็ดนา้ยายำสลัดเ่าก็ขว้ให้มันเข้ากันหน่อยนึงเนาะพอว่ามันสุกได้แล้วก็เตรียมน้าแล้วแับน,นี้นะ เตรียมน้ำม,มามาใส่เนาะใส่ตามที่สลัดเขาเตรียมไว้หันเลยเห็ดหน่อยเห็ดหล,เ,หหลเขากับไปตักเบงใส่เขาป่นเนี่เด็กก็ได้เน,ะนาะขั้นว่าเขาเห็ดน,น้ายำสลัดนี่นะวันนี้เขาก็มาใส่ขนานอหอยฉันใส่ขานอไก่ปีนใส่ขนอหมูขนานงัวหรือว่าแป้งนัวก็ได้เนาะตามใจคนหมักหอยนใ,ใส่ขนานอแล้ว่อยหันใส่น้ำตาลน,น้ำตาลน,นี่ก็บ,บวงไป ผู้ใดหมักหวานมักเบาหวานกระปุงตามใจได้เนาะเพราะว่าเขาปรุงแล้วเขาก็ซีมเอาตามเขาหมักอะไรก็ใสเกลือน้อยหนึ่งอันนี้ค่อยใสมาจยังแน่เนาะผู้ใดบ่หมักกับบุใสแต่ว่าค่อยหมักแบบมันคุ้นน้อยหนึ่งนะมักหลายมักหน่อยใสตามใจเลยเพราะว่าเขาเห็ดกินเองเนาะเขาก็คนให้มันเข้ากันน้อยนึงเนาะ แล้วเขาก็มาใส่ซียอูเนาะหรือว่าแม็กกี้ไปมักใส่น้ำปลาก็ใส่น้ำปลาแล้วแต่เขามักอะไรปรุงตามใจอันตอนนี้ค่อยนังสิบุทันได้ใส่บังนาวด้วยเพราะว่าตอนหม้อเขายัางห้อน,นี่เพราะว่าเขาบีบบังนาวใส่ตอนห้อน,นี่ยันมันขมค่อยเยนอันนี้ค่อยปรุงแล้วแล้วค่อยก็สิพักไว้ให้มันเย็นน้อยหนึ่งก่อนแล้วค่อยจิ้มิีตักใส่ถว้วยโตมามันเย็นแล้วค่อยก็บ,บีบบังนาวใส่มาปรุงน้ำหลังเนาะ กอนเขาสีเอามาคนใส่น้ำสลัดเอามาคนใส่สลัดนะนะเขาก็เตรียมซอยไข่ซอยบักรินบักแตงแล้วก็หอมโบใบไว้ mm. อันนี้เขาปรุงพอดีลแล้วละน้ำสลัดนี่มันหลายเนาะ mm. ค่อยห็ดสองเธอเพราะว่าสลัดค่อยห็ดพอได้กินนี่แหละ mm. ค่อยก็ตัดแบงลาดใส่เนะ mm. าะกะว่ามันได้พอสลัดแล้วเขาก็เอาเครื่องที่เขาเตรียมไว้เนาะ มาปุ่นลงใส่น้ำกันเตรียมซาวดิเอาบมกเล่นบมักแตงที่ว่าเขาซอยเกี่ยมไว้กับหอมโปใบเอามาปุ่นมานั้นผู้ดใดหมักให้พักยุบกับคนแห้งหน้อยนึงเนาะค่อยันมักทำบมดาแล้วคว่ยคคอยๆเลยว่าคนค่อยๆย่านไข่หักกับผักมันยุบเนี่เครื่องที่เขาเตเรียมแล้วเขาก็มาคนเอามา ผมใส่กันแล้วก็ซาวเลยค่อยๆซาวแล้วแต่คนหมักผักหยุบผักบหยุบเนาะเห็ดตามใจเรื่อยเพราะว่าเขาเห็ดกินอันค่อยเห็ดอันปรุงซ้ำนี้ถือว่ารสชาติกินธรรมดาเนะโบจางโบเค็มแล้วก็บหวานหลายธรรมดาเพราะว่าเขากินธรรมดาดนี่เนาะเห็ดแล้วแล้วก็เตรียมและซาวเพราะว่าเขาปรุงพอดีแล้วเด้ น้ำมันหันคอยได้เสองเถ่อเนอะะาะเพราะว่ามันหลายกนสลัดพูดเขาคนแล้วแล้วก็เตรียมตักใส่ถ้วยใส่จานเลยเตรียมพอได้กินคราบหนึ่งสามคนเนาะคนจานนี้เนาะลูกคอยขมาัาคัดใจกินตะไคร่าขาวลูกคอยนะคันบอกว่าปอกไข่ให้แน่แลเมันไข่ขาวไปก่อนมูละกินก่อน นาตานก็นได้ซัมนีนเดอร์นํำสลัดผู้ใดหมักรสชาติแบบใดก็ปรุงตามใจเลยเนาะเพราะว่าเ้าเ็ดกินมักแบบใดมีเครื่องแนวใดก็ใส่ตามใจเลยโตมากระห,หยไข่ขาวน้อยนึงเนาะเพราะว่าไข่ขาวยังยอยู่ดิเตรียมเอาไปตั้งขึ้นโตะเลยกลิบนี้มาฮอดนี่ก็ได้ซัมนีนเดอรมีแกงน้อไม้มีตำาม,มักุ่งน้ำอาหารแรงบ้านเฮา เมนูสลดัดขอบใจเด้อเพื่อทุกคนที่เข้ามาเบิ่งกดติดตามกดไลค์พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนอกาสำหรับคลิปนี้สบายดีโซคดีปีใหม่เด้อ